นั่นก็เมื่อโชติกาเสร็จก็ เจ้าสุโธทนะรู้ว่า นาง คลอดบุตรก็จึงได้เอากลับไป คือไม่ได้เดินทางไปที่ กรุงเทวทหะ ก็จึง ก่อนที่ วันที่ห้าที่ห้าก็ คัดเลือกพราหมณ์ร้อยแปดเหลืออยู่แปด มา แล้วก็ตั้งชื่อ แปดคนตั้งชื่อว่าสิทธัตถะ แปลว่าผู้ยังประโยชน์ ความปรารถนาให้สำเร็จเรียกว่าสิทธัตถะ แล้วก็ ตั้งเรียกว่าทำนายลักษณะว่า พราหมณ์เจ็ดคนบอกว่าถ้าอยู่ครองฆราวาส จะได้ เป็นเจ้าจักรพรรดิ ส่วนอัญญาโกณฑัญญะก็บอกว่าจะเป็นศาสดาเอกของโลก หลังจากนั้นมาก็ เจ็ดวัน มารดาก็ สิ้นพระชนม์ สิบหกปีก็ได้แต่งงาน สามสิบห้าปีก็เสด็จออกบวช ยี่สิบเก้าปีเสด็จออกบวช สามสิบห้าปี ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณก็ แปดสิบปี เสด็จดับขันธปรินิพพาน นั่นก็เป็น สิ่งที่ เราก็จะได้ครบ สี่สังเวชสี่สังเวชในวันนี้ ก็คือสถานที่ ประสูติสถานที่ตรัสรู้ สถานที่แสดงธรรมสถานที่เสด็จดับขันธปรินิพพาน เราก็ได้มาสามก็เดี๋ยวที่ลุมพินี อันนี้ก็จะ ครบบริบูรณ์ ตามที่ ทุกท่านได้ตั้งใจใน ความปรารถนาทุกท่านบางท่านก็เคยมาหลายครั้ง บางท่านก็เคยมาครั้งแรก ก็ต้องภูมิใจ ในตัวเราภูมิใจใน บิดามารดาผู้ ให้เกิด ให้รองรับความเป็น พุทธศาสนาในความเป็นดูแลใส่ใจ เรารักในพ่อแม่ เราก็คือต้อง เมื่อเรารักพ่อแม่ เราก็ต้องรักตัวเอง สมบัติทุกอย่างก็พ่อแม่ให้ก็คือตัวเรานี่แหละ นั้นเราจะรักษาสมบัติ ให้มันสมบูรณ์บุญต่อบุญ เกื้อกูลกัน มันก็ต้องดูแล สภาพดูแล ร่างกายให้ ดีจิตใจให้ประเสริฐ ให้ เห็นความจริง เห็นความเป็นพุทธะ พุทธะคือผู้รู้ รู้ในกาย กายประกอบด้วยธาตุทั้งสี่ คือธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ เมื่อเรารู้เราก็ไม่ประมาทในกาย รีบเร่งขวนขวายก่อนที่มันจะดับไป ก่อนที่มันจะสิ้นไป คนตายก็คือคนที่หมดบุญ หมดโอกาสที่จะสร้างบุญสร้างกุศล ดังนั้นเรามีลมหายใจก็รักษาลมหายใจ รักษาน้ำใจของพ่อแม่ อย่าไปว่า อย่าไปอะไร เพราะว่าในสมัยก่อนเราลองคิดดู เราเป็นเด็กเราก็ทำทุกอย่าง พ่อแม่ก็ไม่ เรียกว่าเราจะถ่ายจะทำอะไรพ่อแม่ก็ดูแลปะแป้งให้อย่างดีหอมทุกส่วนนั่นก็เมื่อท่านแก่มาเราก็ดูแลท่านปะแป้งท่าน หอมแก้มท่านรักนะตัวเองจุ๊บจุ๊บตื่นขึ้นมาก็ต้องดูดูแลพ่อแม่ดูแลให้ท่านได้ไว้ใจ เมื่อท่านไว้ใจเนี่ย สมบัติต่างๆมันก็ไม่หนีไปไหนโยม แล้วก็พ่อแม่ก็มอบให้เรานี่แหละ อันนั้นเป็นสมบัติภายนอก แต่เราก็จะไปแก่งแย่ง จะไปทะเลาะเบาะแว้ง บางตระกูลก็ทะเลาะเบาะแว้งเพราะสมบัติ พ่อแม่ให้ร่างกายเรามานี่ก็ถือว่าประเสริฐ ล้ำเลิศ ส่วนสมบัติภายนอกนี่เราก็ช่วยกันดูแลรักษาวงตระกูลดูแลท่านไปดูทิศทั้งหกนะทิศทั้งหกเขาอธิบายไว้ดีมากนะมากทิศเบื้องหน้าคือบิดามารดา ทิศเบื้องขวาคือครูบาอาจารย์ ทิศเบื้องหลังคือสามีภรรยา ทิศเบื้องซ้ายคือมิตรสหาย ทิศเบื้องบนคือสมณะ ทิศเบื้องล่างคือบริวาร อันนั้นเขาอธิบายไว้ดีมาก ยิ่งพ่อแม่นี่เพื่อว่าดูแลวงตระกูลให้มีความ